แซ่บๆกับบ่าวอาร์ตครับผม ไปครับ ส่วนเฮา เป้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวอาร์ตพากินชาแนลอีกเช่นเคยครับผม มาครับมื้อนี้ได้ตำซั่วกุ้งสุกครับผม ตำแบบเต็มๆจานเลยครับพี่น้อง เบิ่งๆ โอ้แบบหลาย ไป ลุย ลงมือโลด มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวๆ เอากินเลยกินเลยกินเลย เดี๋ยวอ้ายสิแกะอันนี้ก่อน อ้ายลืมแกะ แนวแกมแคบหมู มีถ้วยรองพร้อมเด้อ กินอยู่บ่แคบหมู อันนี้เป็นแคบหมูนะ เทลงไป โอ้ เส้นแบบยาวพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บๆกับบ่าวอาร์ตครับผม อยากเพิ่มความแซ่บกว่านี้บ่
อยากครับ
นี่เลย น้ำปูร้าพาแซ่บ ราดลงไปเลยครับผม นี่ ราดลงไปเลย บอกเลยครับว่าไม่เค็มนะครับผม อร่อยกำลังดีครับผม นี่ครับ ผู้ใดสนใจสามารถสั่งกับพี่หมวยพากินพาแซ่บได้ครับผม ไปเอาเดี๋ยวขออนุญาตคนแหน่จักหน่อย ว้าย โอเคส่ำนี้ก็ได้แล้ว ไปครับพี่น้องแซ่บๆกับบ่าวอาร์ตครับผม น้ำปูร้าพาแซ่บนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากกินส้มตำแต่ว่าตำไม่อร่อย ใส่น้ำอันนี้เข้าไป รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับผม โอ้แคบหมูแคบหมู เป็นไงแซ่บเข้าไป
หือ
เป็นไงแซ่บเข้าไปแซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บกว่าเก่าครับ
เพิ่ มรสชาติเข้าไปอีก เพิ่มความนัวเข้าไปอีกพี่น้องกุ้งครับ ใส่มือเลยเด้อ ผักขาอยู่ข้างล่าง ขา ผักขาเอ้ยข้าวปุ้นเส้นบักงามหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ข้าวปุ้น พี่บ่าวแดงเหมือนกันนะครับผมผู้ใดสนใจก็สามารถทักเขาไปสั่งนำพี่เพิ่นได้ครับผม กับพี่บ่าวแดงแซ่บนัวครับผม ขนมจีนอบแห้งนะครับเราเอามาต้มกินเองครับผมแซ่บเส้นงามเหนียวนุ่มครับผม เอาข้าวปุ้นพันกุ้ง พัน
สุดเด้
จีดกันเด้อจังหน่อย ไปครับ เห็นนะ ห่อผักบ่
ครับ
จัดไป
เส้นล้น
เส้นล้น ไป
โซย
พี่น้อง แซ่บๆกับบาอาครับผมไปครับ กุ้งสด แต่ว่าสุก เด้งดีแฮะ กุ้ง เป็นไงเนี่ยเผ็ดปะ
นิดนึง
นิดนึง คันบ่เผ็ดสิบ่แซ่บเด้ตำซั่ว ไปครับ
ขออยากใส่มือกันนะบัดนี้
มันจัง แซ่บดูดนิ้วตัวอันใส่มือ มื้อนี้ต้ม ขนมจีน2ห่อ ได้แบบหลายเลยเต็มจานเลย เอาอีกบ่แคบหมู
เอาอีกครับ
โอเคแกะให้ แคบหมูก็ซื้อมา2ห่อครับพี่น้อง อุ้ย <laughs> เหี่ยทางกลาง แบบพี่เก้า นะครับ
มันที่กูหวาน เป็นอย่างย่างช่ำช่ำช่ำแช่
ไป
มันจะขาทิม
ไปพี่น้อง
ย่างช่ำช่ำช่ำแช่ ผู้ใดเนี่ย
แซ่บนัว
ผีกองกอยนะ ผีกองกอย
อันนี้ผักสลัด
ผีกองกอยขาคนมาหลายคนอ่ะนะฮะ
ไป พี่กองกอยมาใช่เนาะ
งานมูจองจองบ่
ดู
มันบ่ถึงมาขา
อืม
70 80เขางาน ตั้งตั้ง
อืม
ประเดี๋ยวหาตอน
ครับ
ผีกองกอย
ผักก็กรอบดีขนาด
ต้องสีตัดประเดี๋ยว มั่วแล้วไม่เป็น
อันนี้เส้นตัดออกครึ่งนึงนะนี่ คันบ่ตัดสิยาวกว่านี้
วันนี้เขาวันนี้
อืม ส่วนเฮา
บอกว่า
เป้ง
ประเดี๋ยวเขาเรื่องนี้
กุ้งแบบหวานอ่ะ หวานแบบ ครับหวานแบบแซ่บ
เน้นประเด็นหาตอน